สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอขอบพระคุณครับที่กรุณา Subscribe ยินดีต้อนรับ สู่ช่องบริหารหัวใจบริหารจิตใจบริหารวิญญาณนะครับ ก็โดย ปฏิบัติตามหลักสูตรที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางเอาไว้นะครับเราต้องปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเราต้องเชื่อตามพระพุทธเจ้านะเพราะพระพุทธองค์นั้นเป็นสัพพัญญูไม่มีสิ่งใดที่พระองค์จะไม่ทราบ ท่านทราบรู้แจ้งตลอด นะฮะ นี่การปฏิบัติธรรมเนี่ยหลักการสังเกตนะครับว่า เราจะปฏิบัติผ่านหรือไม่ผ่านบรรลุหรือไม่บรรลุเนี่ยเราสังเกตได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับครั้งแรกหากเราฟังนะหากเราฟังจาก ครูบาอาจารย์ท่านใดหรือรับสื่อจากที่ใดแล้ว เรามีความเข้าใจง่าย หลักการสังเกตเลยหากเรามีความเข้าใจง่ายเนี่ย เราก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ และไปได้ด้วยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นที่จับตาได้เลยว่า ท่านมีโอกาสที่จะผ่านบททดสอบ การเรียนด้านจิตใจได้ นะฮะ ก็ทีนี้การที่จะเริ่มปฏิบัติใจปฏิบัติ ธรรมะพระกรรมฐานต่างๆเนี่ย ในการที่เริ่มปฏิบัติวันแรกๆครั้งแรกเลยนี่ผมกล่าวรวมไปถึงท่านที่ปฏิบัติครั้งแรกเลยคือไม่เคยปฏิบัติมาเลยในการก่อนหรือที่เรียกกันว่าอธิคัมมิกะบุคคลก็คือเป็นคนใหม่ๆในชาตินี้มาเริ่มทำใหม่ๆเลยนะฮะก็เปรียบเสมือนนะฮะเปรียบเสมือนกับการเดินป่า การเดินป่ารกทึบนะฮะเดินป่าเดินเขาเนี่ย คือกิ่งไม้หนามอะไรต่างๆมันมากมายเราต้องลุยเข้าป่าไป ซึ่งจะต้องไปจุดหมายปลายทางอยู่ณทิศทางใดเราก็ไม่สามารถทราบได้ เราต้องลุยป่าลุยเขาป่ารกทึบถากถางกันไปเอง โดยไม่ทราบว่าข้างหน้าจะต้องไปพบเจออะไรอุปสรรคอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของนักปฏิบัติธรรม ใหม่ๆนะฮะ ก็หากเรามีผู้นำทางนะครับหากเรามีผู้นำทางก็ต้องยกให้ผู้นำทางนั้นจะพา เราไปในทิศทางไหนจะถากถางทางให้เราได้ เพียงใด เพราะแต่ละท่านของผู้นำเนี่ย ก็มีความสามารถ ที่ไม่เสมอกันมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนหากผู้นำนั้น เคยเดินทางมาแล้ว ย่อมจะ พาเราไปได้สะดวก สามารถรู้ กำลังใจของเราได้ว่าเราควร จะเดินทางแบบไหนจะพาไปเส้นทางไหนซึ่งก็จะเป็นผลดีทั้งผู้นำและผู้ตามนะฮะถ้าผู้นำนะฮะถ้าผู้นำเป็นอริยะก็พาท่านไปเป็นอริยะได้ ถ้าผู้นำ ไปอบายภูมิก็พาเราไปอบายภูมิโดยไม่รู้ตัว อันนี้จึงมีความสำคัญมากโดยส่วนตัวผมแล้วผมให้ค่ามากเพราะการเข้ามาปฏิบัติธรรมครั้งแรกเนี่ย ผู้นำเนี่ยสำคัญมาก ส่วนของผมเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญ นะเหตุบังเอิญที่มาพบเจอครูบาอาจารย์ที่ท่าน สอนได้ตรงจริตจิตใจของเรา แล้วเราฟังดูที่ผมผ่านมาประสบการณ์สิ่งที่ผมฟังมันทำให้เข้าใจง่ายนะฮะทำอะไรต่างๆมันทำไมมันง่ายได้ถึงแม้ ที่บอกว่าง่ายเนี่ยไม่ใช่ว่าจะง่ายไปซะหมดทุกอย่างหากเราไม่ปฏิบัติแล้วมันก็ไม่ง่ายแต่เราต้องปฏิบัติ นะฮะ พอการเดินทางไปได้ระยะหนึ่งแล้ว เริ่มมีความชำนาญแล้ว ก็เปรียบเสมือนกับการปฏิบัติธรรมผ่านไปขั้นหนึ่งแล้วขั้นต่อไปเราก็จะเริ่มรู้จิตใจตัวเองรู้ศักยภาพของตัวเราว่าเราเดินป่าเนี่ยควรจะปรับตัวแบบไหนยังไงก็จะมีความชำนาญป่ามากขึ้น ก็จะง่ายขึ้นก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมทุกประการนะ การปฏิบัติจิตให้เข้าสู่อริยะ ก็แบบเดียวกับการเดินป่าผมพยายามยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆนะฮะ ท่านจะได้รู้สึกว่าการไปป่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เข้าใจหรืออย่างที่เราคิดไว้นะฮะสำคัญที่สุดเลยก็คือ ผู้นำ รวมไปถึงการสื่อสารนะ ผมเน้นตรงนี้มากในส่วนตัวของผมนะครับ ก็ดวงจิตของเราเนี่ยมันไม่มีการเสื่อมสูญไม่มีการสลายตัวเหมือนกับร่างกายสังขารของเรา เราจึงต้องเชื่อพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธองค์ท่านทรงบอกว่าจิตมันไม่เสื่อมสูญไม่สลาย เอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวดวงนี้แหละท่องเที่ยวไปทุกภพ ท่องเที่ยวเกิดไปภพนั้นบ้างภพนี้บ้างอดีต เราเคยเกิดตกนรกอบายภูมิมาบ้างไหม เราเคยอยู่บนชั้นสวรรค์บ้างไหม เราเคยเป็นพรหมบ้างไหม เราเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานชนิดใดบ้างเราเคยเกิดเป็นคน แบบไหนมาบ้าง เป็นมหาเศรษฐีเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นผู้ยากไร้ร่อนเร่พเนจร เคยตกทุกข์ระกำลำบากมาอย่างไร นะฮะได้รับผลทุกขเวทนามาอย่างไงได้รับผล ความสุขมาขนาดไหน ในขณะที่เราเกิดเป็นคน เราไม่สามารถจะทราบได้ นะบางท่านก็อาจจะทราบที่นั่งฟังนั่งดูกันอยู่ตรงนี้ นะฮะ บางท่านก็อาจจะไม่ทราบ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมรวมความว่าไม่ทราบกันแล้วกันนะฮะไม่ทราบกันแล้วกัน แต่ทีนี้ทำอย่างไรนะครับ เมื่อไม่ทราบแล้ว ในการปฏิบัติธรรมมันก็อาจจะ ค่อนข้างยากไปนิดนึง จริงๆแล้วก็ไม่ยากอะไรหรอก การจะมองเห็นหนทางบรรลุธรรมะ สู่อรหัตผลได้หรือเป็นอรหันต์เข้าพระนิพพานได้นั้น เราก็เหมือนกับการคลำทาง แต่ถ้าหากเราสามารถทราบได้รู้ได้ว่าเราเคยเป็นอะไรมาบ้างนะเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างรับผลสุข ยังไงรับผลทุกข์ยังไงตรงนี้มันก็จะทำให้ใจเรา นะฮะ ทำให้ใจเรารู้สึกความเบื่อหน่าย เราถามใจเราว่าเราเพียงพอหรือยังถ้าหากเรารู้ได้จะทำยังไงให้รู้ล่ะครับ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงบอกว่า ให้พิสูจน์ อย่าเพิ่งเชื่อ ก็ต้องพิสูจน์กันตามคำสอนที่พระองค์ทรงวางไว้ด้วยกัน4สายก็คือ4หมวด ในการปฏิบัติจิต 1สุขวิปัสสโก2เตวิชโช3ชละพิญโย4ปฏิสัมพิทัปปโต สายที่2 3 4นั้นสามารถที่จะ ทำจิตให้เข้าถึง ในมิติอื่นๆได้ ทำให้เราทราบได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแต่การชัดเจนแจ่มแจ้งนั้นไม่เท่ากันไม่เสมอกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างด้วยกันนะอย่างที่ผมพูดมาในคลิปเก่าๆนะก็ลองฟังกันดูแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะ อุตริมาเที่ยวสั่งสอนชาวบ้านเพียงแต่ผมนำประสบการณ์ มาเล่าสู่กันฟังเพื่อจะเป็นแนวทางจุดประกาย ให้กับหลายๆท่าน หลายๆท่านนะครับที่มานั่งฟังอยู่นี้ผมเชื่อว่า เคยได้ความรู้พิเศษมาในการก่อนหลายท่านด้วยกัน เพียงแต่ชาตินี้เราอาจจะยังไม่ปฏิบัติ ไปถึงไปชนกับของเก่า นะเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะยังขาดผู้นำทางที่ ตรงจริตกับเราที่มีบุญสัมพันธ์ กับจิตวิญญาณของเราก็คือตัวเรานั่นแหละนะฮะหากเราพบเราเจอกันแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า เราอาจจะเคยมีบุญสัมพันธ์ต่อกันมานะฮะจึงได้มานั่งฟังจนจบ นะฮะจึงได้เข้าใจในสิ่งที่ พูดสิ่งที่สื่อสาร นะฮะก็คือ เป็นจุดประสงค์เป้าหมายของผมที่มาทำช่องนี้แหละนะฮะวันนี้ก็คุยกัน ในเรื่องของการปฏิบัติจิตนะฮะตามคำที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คร่าวๆให้ท่านได้ นำไปพิจารณาดูอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะ ก็วันนี้จะคุยในเรื่องนี้ด้วยฮะเรื่องเกี่ยวกับ ท่านที่ชอบผจญภัยนะฮะ เดินป่าเดินเขาหรือท่องเที่ยวไปตาม ท้องที่ต่างๆบนแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นการงานหรือจะการท่องเที่ยวหรือการทำคอนเทนต์อะไร ต่างๆนะฮะเพราะว่า ในที่ต่างๆนั้นนะ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะต้องพบเจออะไร ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อนะฮะสิ่งที่ลี้ลับและสิ่งพวกนี้ก็แปลกอย่างนะฮะไอ้อย่างตอนที่เราตื่นเนี่ยตอนที่เรามีสติรู้ตัวเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่พอเราเคลิ้มจะหลับนี่แหละมันจะมาตอนนี้แหละเพราะว่าดวงจิตวิญญาณหรือภูตผีปีศาจอสุรกายพวกเนี้ย เขา ก็มีอำนาจความเป็นทิพย์ของเขาอยู่ในระดับหนึ่งก็คือมีฤทธิ์อำนาจของเขาในระดับหนึ่ง นะ ก็เหมือนกับคนครับ นิสัยใจคอก็ไม่ต่างจากคน คนมีทั้งคนดีคนไม่ดีเกเรอันธพาลผู้ดี นะฮะนักปฏิบัติธรรม ดวงจิตวิญญาณก็เช่นกันดวงจิตวิญญาณก็เหมือนคนทุกประการนะฮะถ้าเจอดีก็ดีไปถ้าเจอไม่ดีก็เอาเรื่อง หลวงพ่อปานท่านบอกว่าอย่าไปทะเลาะกับผีอย่าไปทะเลาะกับ ไอ้พวกนี้มันมองไม่เห็นพอเดี๋ยวมันตีเราได้หลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้นในเชิงตลกขำๆนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนตัวผมก็เลย ชอบนะฮะชอบพวกเครื่องรางของขลังมาพกติดตัวเพราะว่าลำพังตัวเราเองบารมีเรามันไม่มากพอที่จะปกป้องตัวเราเองหรือคุ้มครองใครได้ แต่เราต้องปฏิบัติเพื่อไปสู่จุดนั้นได้ก็คือในการที่จะป้องกันตัวเองและช่วยเหลือผู้คนได้ในยามคับขันเมื่อถูกกลั่นแกล้งรังแกจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะฮะในสิ่งที่ลี้ลับผมก็เลยศึกษานะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่การ ฝึกคาถาอาคมเวทมนต์พุทธาคม นะฮะก็ได้ครูบาอาจารย์ท่านแรกเลยก็คือพ่อ ต่อจากนั้นมาก็เป็นคฤหัสถ์อาจารย์ชุมชัยคีรี นะฮะแล้วก็มาครูบาอาจารย์หลวงปู่หลายๆท่านในการตามต่างจังหวัด ประกอบกับการฝึกสมาธิของผมเนี่ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้ากันมากเลยเพราะว่าอำนาจคาถาอาคมทั้งหมดเนี่ย ต้องมีอำนาจจิต นะอำนาจจิตนี่ผมจะไม่ต้องกล่าวหรอกครับว่าจะต้องถึงในระดับกำลังใจ เท่าไรชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อันนั้น ไม่มีประโยชน์นะฮะก็เอาเป็นว่าจิตที่เรามีสมาธิย่อมมีกำลังเหมือนกระแสน้ำนะถ้าหากมีการควบคุมที่ดีก็มีกำลังมีประโยชน์มาผลิตกระแสไฟฟ้าได้แสงแดดก็นำมาผลิตให้เกิดเปลวไฟความร้อนอะไรต่างๆได้มากมายแต่ถ้าขาดการควบคุมมันก็ไม่เกิดประโยชน์มีหนำซ้ำน้ำก็ยังท่วมไปทั้งเมืองนะฮะให้ได้รับความวุ่นวายเดือดร้อนกันไปหมดทั่วหน้านะครับนี่ผมเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆว่าจิตของเราก็เป็นแบบนั้น วันนี้ก็คุยเรื่องมีดหมอสักหน่อยกันเนี่ยดีไหมฮะเพราะผมก็จะพกมีดหมออยู่ประจำมีดหมอเนี่ยจริงๆแล้วผมมีมากมายหลายครูบาอาจารย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเดิมต่างๆเนี่ยแต่ก็แลกเปลี่ยนกันออกไปหมด ตอนนี้ผมก็พกของหลวงปู่ผัน นะหลวงปู่ผันอยู่จังหวัดสระบุรีเนี่ยครับผมจำชื่อวัดไม่ได้วัดราชเจริญเนี่ยน่าจะเป็นวัดราชเจริญนะฮะ นี้การใช้มีดหมอเนี่ย เพื่ออะไรนะฮะเพื่อเป็นการเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของเราเพราะว่าคุณครูบาอาจารย์ท่าน กว่าจะสร้างออกมาได้ไหนจะต้องประจุอำนาจจิตพุทธาคมนะฮะ อำนาจจิตพุทธาคมสายเวทต่างๆลงไปในมีดหมอเล่มนั้นเพื่อที่จะไว้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาในการป้องกันตัวใช้ในการแก้อาถรรพ์แก้กรรมรักษาโรคภัยขับไล่ภูตผีปีศาจอะไรต่างๆทั้งหมดซึ่งมีประโยชน์ คนโบราณเขาเรียกว่าดุจฝอยท่วมหลังช้างนะสุดแต่ที่เราจะนำมาใช้ทีนี้วิธีการใช้เนี่ยในคลิปวันก่อนผมก็พูดไปแบบคร่าวๆนะก็ไม่ได้พูดละเอียดอะไรพูดไปแบบคร่าวๆแต่การอธิษฐานมีดหมอนะฮะแต่ต้องมีดหมอของแท้นะครับหากท่านสนใจแล้วไปเช่าของเลียนแบบมามันก็ไม่มีผลอะไรเหมือนกับท่อนไม้ท่อนหนึ่ง นะฮะเพราะว่าท่านยังไม่มีกำลังจิตยังไม่มี จิตตานุภาพหรือวิชาอาคมอะไรที่จะประจุสร้างเองได้การสร้างนั้นยาก อย่างเช่นมีดหมอที่ผมพกอยู่ประจำนะฮะก็เป็นของหลวงปู่ผันวัดลาดเจริญจังหวัดสระบุรีหลวงปู่ผันนี่ท่านเกิดปีพ.ศ. 2455นะฮะเก่งไม่เก่งผมก็ไม่ทราบหรอกครับแต่ผมจะพกประจำ ทีนี้การใช้การอธิษฐานนะให้ชมกันครับ เพราะแต่ละอาจารย์เนี่ยจะใช้ลงอักขระ ไม่เหมือนกัน นะฮะลายที่ตอกบนใบมีดไม่เหมือนกัน มีดหมอนั้นศักดิ์สิทธิ์นะฮะศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ฝัก ด้ามและใบมีดนะฮะต้องใช้เป็นนะครับถ้าใช้ไม่เป็นก็ไม่เกิดประโยชน์นี่การใช้เนี่ยสุดแต่ว่าเราจะใช้ในการทำอะไรนะฮะอย่างเราจะใช้อธิษฐานรวมๆไปเลยก็ได้นะฮะในการที่จะเดินทางเข้าป่าเข้าเขาแต่อย่าดึงมาใช้ซีซัวนะครับอย่างเราบางทีเราเดินป่าไปหรือไปที่ต่างถิ่นเราอยู่ดึงมีดหมอ มาชี้มาฟันมาอะไรเลยอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าดวงวิญญาณเนี่ยเขามีทั้งเทวดามีทั้งสัมภเวสีเราไม่รู้ว่าใครดีใครชั่วไปทำร้ายเขาก่อนเลยอันนี้ก็ทำไม่ถูกเราไปที่ไหนก็แล้วแต่เราต้องแผ่เมตตาก่อนพอแผ่เมตตาแล้วถ้าเราถูกนะฮะถูกแกล้งหรือถูกรังแกเนี่ยเราก็ยกมีดขึ้นมาอธิษฐานนะครับยกมีดขึ้นมาอธิษฐาน นะโมสามจบนึกถึงคุณครูบาอาจารย์แล้วว่าคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะคือจริงๆแล้วมีหลายบท คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าผมจะว่าให้ฟังคร่าวๆนะครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินี่คือบทหนึ่งการอาราธนานะครับแล้วก็พกติดตัวไว้ใกล้ๆตัวซึ่งภูตผีปีศาจสัมภเวสีอสุรกายต่างๆที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจะเข้าใกล้เราไม่ได้นะครับเข้ามาเต็มที่ก็ไม่เกิน1 เมตรนะฮะเข้ามากกว่านี้ไม่ได้และทำอะไรเราไม่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าใครถูกผีเข้าหรืออะไรต่างๆเราก็ ใช้ด้ามนี้ แตะไปที่ศีรษะแตะที่หน้าอกนะฮะถ้ามีอะไรผิดปกติ หรือใช้แกว่งทำน้ำมนต์โดยว่าคาถาบทเดียวกัน หรือจะใช้คาถาอาวุธทั้ง5ร่วมด้วยหากในกรณีไล่ผีนะฮะและบารมี30ทัศผมจะไล่ให้ฟังนะครับไล่พระเวทมนต์คาถาให้ฟังเล่นโกโก้ก็บารมี30ทัศก็คืออิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปปัตโตอิติปิโสจเตนะโม ส่วนคาถาอาวุธทั้ง5ก็คือสักกัสสะวชิราวุธังเวสสวรรณสะคทาวุธังยะมานสะนายนาวุธังอาลวกะทุสาวุธังนารายสะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะปัญจอาวุธาภคะภขาวิจุนังวิจุนาโลมังมาเมนะพุทธสันติคัจจะมุมหิโอกาเสติถาหิว่าเสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วเราก็แตะไปที่บนศีรษะ กลางหลังหรือที่หน้าอกนะครับเพื่อเป็นการ ขับไล่ นะผู้ที่ถูกผีเข้าเขาเรียกว่าไล่ผีนั่นแหละนะฮะหรือจะแกว่งทำน้ำมนต์ไม่ต้องดึงมีดออกจากฝักก็ได้ครับครูบาอาจารย์ที่เก่งๆที่สร้างมาดีแล้วเนี่ยแค่เราพกเข้าไปเนี่ยผีเข้าใครมันหงายท้องหนีไปแล้วครับมันไม่อยู่แล้วแต่ถ้ามันยังดื้อมันเก่งนะฮะบางครั้งเป็นพวกสัมภเวสีที่เป็นหมอผีก็มีพวกนี้ไม่มีคุณธรรมนะครับ อยู่ในฝักเอาไม่อยู่ก็ต้องดึงออกมาอย่าใช้จิ้มอย่าใช้แทงนะครับมันอันตรายต่อผู้ที่ได้รับ การช่วยเหลืออันตรายต่อคนป่วยคนไข้ ที่เราจะไปช่วยเขานะฮะเราดึงมาแล้วการจับนะฮะการจับมีดหมอเราจับ นะฮะมือเรากันคมไว้นะครับ กันคมไว้ทำอย่างนี้นะครับ แตะไปที่ศีรษะ หน้าอกนะฮะทำอะไรก็ได้ให้มันปลอดภัยนะฮะแล้วภาวนา ถ้าหากมีใครจับร่างนั้นไว้ด้วยก็จะดีนะครับนี่ก็เกินคือการขับไล่ภูตผีปีศาจที่สิงคน นะฮะที่สิงคนจริงๆแล้วใช้ได้108ประการนะครับทำน้ำมนต์อะไรต่ออะไรแก้อาถรรพ์ การเดินป่าเดินเขาก็ ทำให้ท่านสบายใจปลอดโปร่งเพราะสมัยก่อนเนี่ยมีดหมอเนี่ย หลวงปู่หลวงพ่อท่านสร้างขึ้นมาเพื่อให้ไว้เดินทางนี่แหละครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยต้องเดินป่าผ่านป่ากันนะฮะไปค้าขายเดินป่ากันเป็นเดือนๆนะฮะต้องเจออุปสรรคอะไรมากมายนะ ทั้งสัตว์ร้ายทั้งภูตผีปีศาจแล้วโดยเฉพาะในป่าเนี่ยมันจะมีพวกอสุรกายพวกอสุรกายเนี่ยพวกนี้มันฤทธิ์มันเยอะ เพราะว่ามันพ้นจากนรกมาแล้ว มันถูกลงโทษจากนรกมาแล้วมันก็มาเกิดเป็นอสุรกายมันยังไม่ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะฮะพวกนี้จะโอ้โหพวกนี้ ทิฏฐิแรงมากนะฮะก็เหมือนคนพาล นะอันนี้ก็สามารถใช้ในการป้องกันได้แต่ถ้าหากท่านใดที่ ไม่สามารถที่จะไปหาดูเองได้หรือว่า ดูไม่เป็น ไม่รู้แหล่งว่ากูจะไปเจอของปลอมของเลียนแบบเข้าก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับก็ ทั้งของเก่าของใหม่อะไรก็แล้วแต่ผมยินดีให้คำปรึกษาด้วยนะครับ พร้อมในการใช้อะไรต่างๆก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ดูมาจนถึงวันนี้จริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย นะฮะก็คุยกันบ้างถึงเกร็ดความรู้ประสบการณ์อะไรมากมายเพราะตัวผมเองก็เคยช่วยเหลือผู้คนที่เขา เจอปัญหาต่างๆมาไม่ว่าถูกการถูกกระทำยำยีมาด้วยคุณด้วยของนะฮะ ก็หลายๆท่านผมไม่ทราบว่า สำเร็จหรือเปล่าแต่ว่าหลังจากช่วยไปแล้ว นะฮะก็มี ของต่างๆมาสัมมนาคุณมากมายผมก็ตกใจนะฮะเกิดก็ตกใจอ้าว เมื่อบอกว่าสำเร็จเขาบอกว่าสำเร็จผมก็ดีใจเพราะใจจริงผมไม่ได้หวังลาภ สักการะอะไรจากใครนะฮะจริงๆแล้วผมก็ทำมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้เปิดตัว ที่มาคุยตรงนี้ก็ไม่ได้เปิดตัวเพียงแต่ว่ามาเล่าสู่กันฟังถึงวิธีการใช้มีดหมอการที่จะเดินทางแล้วควรจะใช้ทำอะไรต่ออะไรก็หาเรื่องคุยกันนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็คืออารมณ์ของสมาธิที่เราฝึกมาตั้งแต่เล็กนะที่ผมฝึกมาตั้งแต่3 ขวบนั่นแหละผมจับอารมณ์ภาวนามาตั้งแต่3 ขวบนะฮะมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะก็ยังเดินเตาะแตะเตาะแตะไม่ได้ว่าเก่งอะไรหรอกนะครับไม่ได้เก่งไปกว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมที่นั่งอยู่หน้าจอนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณา Subscribe ไลค์นะฮะเข้ามารับชมสละเวลามีค่าของท่าน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านใดที่โดนอำนาจของอกุศลกรรมเล่นงานอยู่นะฮะทำให้ เจ็บไข้ได้ป่วย ทำให้ได้รับทุพพลภาพหรือพิการด้วยประการทั้งปวงขอให้อำนาจแห่งกรรมนั้นจงบรรเทาไปด้วยฉัพพรรณรังสีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอให้ชีวิตของท่านพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงหากไม่เกินแก่กรรมแล้วขอให้ท่านสำเร็จผลโดยพลันทันตาเห็นขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ